หยิบตัวนี้เนาะ
นะครับผมเราก็มาถึงแล้วนะครับ จุดสาธิตโดรน ด้านหลังอ่าสวยงามเลย อยู่บนภูนะครับ โอเค ทีมงานก็กำลังจะเอาโดรนนะครับลง อ่าเพื่อทดสอบนะครับการบิน ตัวนี้ลูกค้ากระปูเป็นข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะครับ
ไว้ก็คือเรดาร์ป้องกันการชนไว้
ครับครับ ครับครับ
อันนี้พวกผมใส่ไว้ที่สามเมตร
อ๋อ
คือมันจะบินเขาใกล้สิ่งกีดขวางอย่างต้นไม้จังซี่
ครับครับ
คือมันบินไปปุ๊บมันจะหยุดเลยเขาจะบังคับอิหยังก็บ่ได้
ครับครับครับ
อ่ามีอย่างเดียวก็คือ สมมติมันเข้าไปนั่นนี่เขาต้องบังคับให้มันออก
อ๋อออกมา
อ่า อ่าไล่อ่าไล่ตัวนี้สามารถปรับได้หรือการแก้ไขได้มันสามารถแก้ไขได้
อืม
อ่าเสียเป็นบินไปไล่ได้บินไปไล่ได้แล้วแต่เขาเลือก
ครับ
ในกรณีมันมีกกไม้เขาก็สามารถ อ่าหนึ่ง
มันมันอันนี้มาเล่นบ่คำนวณออกมาเบิดเล่นบ่กับ
อ่า มันจะคำนวณ
ที่ พ่นยาเฮานี่
แมน
อ๋อ
ถ้าเขาตั้งไว้ตัวนี้เรียบร้อยความเร็วมันบอกว่าบิน หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าเอ่อเมตรต่อวินาทีแต่ก็นี่ความหมายคือตัวนี้มันก็จะคำนวณมาถ้าเขาเพิ่มความเร็ว
ครับ ครับ
อัตราการพ่นอ่ะตัวนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นตาม
ครับครับ
อ่าอย่างที่บอกกันถ้าบินเร็วมันก็ควบคุมการฉีดพ่นให้ได้อัตราห้าลิตรต่อไร่คือเก่าอย่างที่เขากำหนดไว้
ครับครับ ครับ
นะครับ
นะครับผมก็มาสาธิตอีกแปลงหนึ่งนะครับอยู่ ผลผู้แปลงนี้ก็พูดกะเริ่มใหญ่นะครับนอนก็เริ่มเริ่มลงแล้วนะครับ ลูกค้าก็จะมาฉีดยาฆ่าหนอนนะครับ บรรยากาศดีดีครับพ่อพี่น้อง ถึงบ้าน ข้างดงสวรรค์ นะครับติดกับเขตหน้าดวงจังหวัดเลย นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกัน สาธิตเลยนะครับ อ่านะครับผมเข้ากับ มาวาดแปลงนะแปลงกับโพดมันจะเป็นเนื่องจักหน่อยนะครับ วาดแปลงมาร์กจุดนะครับ
มันโทรศัพท์เขาก่อนมุ่นไปแล้วเขาก็เป็นแผนมันจะดีดี
มาตั้งแต่มีดาวเทียมเจ็ดดวงให้มันส่งรีโมทไปหาตัวโดรน
ไม่ ไม่น้อยกว่าเจ็ด
นะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมที่มาสาธิตบินโดรนให้ทั้ง ลูกค้าพี่ชายานะครับเบิ่งอยู่บ้านดงสวรรค์ นะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโดรนการเกษตรนะมันจะเป็นที่สิบที่ยี่สิบ ที่สามสิบนะครับ สามารถเข้ามาติดต่อสอบถาม ราคาโปรโมชั่นกับทางฝ่ายขายได้นะครับผมหรือว่าจะมาสอบถามกับเสี่ยวว่าได้นะครับ สำหรับพ่อพี่น้องที่ชมคลิปจบแล้วนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ให้ทางช่อง YouTube พร้อมเด้อครับผมสำหรับมื้อนี้ผมต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
คูโบต้าเกษตรยนต์เฮ้